ต่อมาพอท่านสำเร็จธรรมปีพ.ศ. 2535 ก็มีโอกาสได้กลับมาดูแลปฏิบัติภาคเพียรท่านอีก ปี 2535 ปลายปี ช่วงนั้นท่านก็เมตตามาก เมตตามากๆที่สุดเลยเคี่ยวเข็น ทุกอย่างการงานข้างนอกทั้งการงานข้างในก็ เคี่ยวเข็นช่วยเหลือทุกอย่างเท่าที่ท่านจะช่วยได้ พอชัดๆเนี่ยปี 43 ปี 2543 ท่านเป็นองค์ที่มีความอัศจรรย์มากของเล่นท่านเยอะแพรวๆล่ะพระคุณแม่นะท่านมีของเก่าท่านมา พอดีมีพระธาตุเสด็จ ท่านก็แจกจ่ายคนไปสวยงามพระธาตุที่เสด็จมารู้สึกจะ12 องค์นี่แหละ ตอนเสด็จเราก็ยังไม่ได้มาหรอกพอมาท่านก็เอามาให้ดูองค์ที่อยู่กับท่านท่านบอกเนี่ยแม่เก็บเอาไว้เป็นองค์ที่เล็กที่สุดองค์ใหญ่ๆแม่ก็ให้คนอื่นไปหมด ท่านก็ มาพาแบบเอาแม่จะพาเจ้าถือซะว่าฝึกจิตปฏิบัติภาวนานะ มันไม่มีเวลาแล้วเวลาน้อยแล้วท่านก็ว่า แม่ก็ไม่รู้จะตายวันไหนเจ็บป่วยอย่างนี้เจ้าก็ไม่รู้จะอายุถึงเท่าไหร่ ท่านก็เหมือนกับหักดิบเลยพา หลังกินข้าวเสร็จท่านก็จะพานั่งดูพระธาตุ ยุงกัดมดกัดอะไรแดดไปนั่งกลางแดดดูพระธาตุ ให้จิตจ่ออยู่กับพุทโธดู ท่านก็นั่งคุมทั้งวันจนถึง 4 โมง 5 โมงเย็นทุกวันก็ไม่ได้เห็นอะไรแหละท่านก็นั่งคุมให้ดูให้จ่อให้มีพุทโธอยู่ในใจ ทำอยู่อย่างนั้นเป็นเดือน ก็ทุกข์ก็ทรมานมากตาผ่ามาใหม่ๆก็บวมเป่งสีเขียวค้ำ ขี้ตรงขี้ตาเนี่ยโอ้ยท่านก็บอกไม่ต้องไปสนใจมัน ดูเสร็จตอนเย็นค่อยไปล้างมดกัดก็ห้าม ไล่ยุงกัดก็ช่างท่านก็นั่งตากแดด ท่านก็สู้แบบก็รู้อยู่ว่าท่านเมตตาก็คงมีอะไรก็อดทน จนพี่ต้อยบอกโอ้ย มันไม่ทรมานขนาดนี้น้ำก็ไม่ได้กิน พี่ต้อยเดินผ่านไปผ่านมาพี่ต้อยบอกโอ้ จะผ่านเข้าป่าไปเดินจงกรมภาวนาแกก็บอก ทำแบบนี้ค่อยไม่เอาด้วยหรอก มดกัดก็ไม่ให้ไล่ยุงกัดก็ไม่ให้ไล่หนี น้ำก็ไม่ให้กินนั่งตากแดดอยู่ทั้งวัน อะไรจะมาจับกันทรมานขนาดนี้เป็นค่อยค่อยไม่ยอมหรอกแกก็บอก ทีนี้ หลังมาก็เริ่มเห็นอย่างที่ท่านอยากให้เห็นจ่อจิตจิตมันก็คงอยู่เกาะกับพุทโธข้างในท่านก็บอกให้ จ่อจิตเข้าไปให้มีพุทโธต่อเนื่องแล้วก็ให้ย้อน เอาความรู้ภายในนะมาอยู่ที่ตาเนื้อแล้วมองเข้าไปในพระธาตุต่อมาก็เริ่มเห็นภาพ ทั้งมีเสียงออกมา เหมือนเราดูทีวีแล้วก็อัศจรรย์อยู่ หลังจากนั้นท่านก็ เราก็ไม่รู้ว่าท่านให้สร้างบารมีท่านก็ให้เขียนสิ่งที่รู้ที่เห็นส่งให้พระหลวงตาพระหลวงตาจะเดินเข้ามาตอนฝ่ายผู้หญิงทุกวัน ช่วงปี30กว่าช่วงปี40กว่านะท่านเดินเข้ามาพระคุณแม่ก็ให้ส่งให้ท่านให้เขียนบอกพระคุณแม่ลายมือเขาน้อยพระหลวงตาจะอ่านออกเหรอท่านบอกก็ตั้งใจเขียนตัวใหญ่ๆให้ท่านอ่านออกสิ คนอื่นที่ลายมืองามๆให้เขาเขียนไม่ได้เหรออย่างนาดนี้เขาลายมืองามท่านบอกเขาเรียนสูงเขาลายมือสวยพระหลวงตาจะได้อ่านง่ายท่านบอกไม่ เจ้าคำทุกข์คำยากแม่มานาดนะมาทีหลังแม่จะให้เจ้าสร้างบารมีกับพระหลวงตาเจ้าไม่รู้เหรือว่าพระหลวงตาเป็นองค์ที่มีบารมีมากแค่ไหน อะไรที่ได้ถึงท่านผ่านท่านเนี่ยบารมีเจ้าจะได้ในชาตินี้เลยนะท่านก็บอกเนี่ย เจ้าก็ตั้งใจเขียนตัวบรรจงตัวใหญ่ๆให้ท่านอ่านได้อ่านออกสิมันไม่เกินความสามารถหรอกนะอยู่ที่ความตั้งใจถึงจะไม่สวยขอให้ท่านอ่านง่าย อันนั้นเป็นความตั้งใจเป็นเจตนาของเจ้าแล้วท่านก็บอกท่านก็นั่งคุม เห็นยังไงก็เขียนไปเขียนไปเลยเท่าที่นึกออก แต่อย่าไปสร้างเรื่องขึ้นอย่าไปโกหกท่านพระหลวงตาท่านรู้หมดนะท่านก็ เขียนเสร็จก็มาอ่านให้ท่านฟังเพราะท่านก็นั่งดูอยู่ด้วยท่านก็เห็นเหมือนกัน ท่านก็บอกนี่ตรงกับที่เห็นเพราะแม่ก็เห็นด้วย เอาละส่งพระหลวงตาได้ตอนแรกๆก็กลัวท่านก็ให้ลงชื่อท่าน ข้าน้อยจันดี ผู้บอกให้นางจุ๋มเขียน ผิดพลาดประการใดข้าน้อยกราบเท้าขอขมาโทษขอขมากรรมพระหลวงตาด้วยท่านก็เอาลงชื่อท่านกำกับ ทีนี้ก็ให้อัดเทปด้วยส่งทั้งเทปส่งทั้งจดหมายลายมือด้วยส่งพระหลวงตาทุกวันท่านจะมีช็อกโกแลตอยู่2 แผ่น ท่านก็ให้ซื้อช็อกโกแลตมา มันเป็นกระดาษขาวๆท่านก็ให้เอาจดหมายกับม้วนเทปสอดเข้าในระหว่าง ช็อกโกแลต2 แผ่นแล้วก็หนังยางรัดดีๆ เอากระดาษห่อดีๆแล้วก็กราบเรียนพระหลวงตาว่าช็อกโกแลต พระหลวงตาก็รับไป พอ เช้ามา ถ้าท่านไม่เข้ามาตอนเช้าท่านก็เข้ามาช่วงตอนเย็นท่านก็มาบอก เราอ่านแล้วนะที่เขียนไปให้เราอ่านเทปเราก็ฟังแล้วแต่ เราฟังไม่ใครได้ยินแหละฟังเสร็จเราก็ดึงไอ้เทปนั้นออกแล้วก็ไปลาดลงในส้วมไม่มีใครรู้หรอกนะท่านก็มาบอกคุณแม่ไอ้เราก็นั่งอยู่ข้างๆท่านก็กลัวพระหลวงตาแต่คุณแม่ก็บอกมานั่งใกล้ๆผิดพลาดอะไรพระหลวงตาท่านจะได้บอกจะได้ปรับปรุงตัวมานี่ท่านก็เรียกมาก็มานั่ง ทุกวันท่านก็จะให้ดูพระธาตุแล้วก็ให้เขียนถึงเล่าพระหลวงตาว่าดูรู้เห็นอะไรบ้าง แล้วก็อัดเทปไปส่งทุกวันทุกวันก็ไม่เข้าใจท่านเหมือนกันว่าท่านทำทำไมในเมื่อพระหลวงตาก็ต้องรู้โดยพยานของท่านอยู่แล้วว่ามีอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงแต่ไม่รู้ว่านั่นเป็นอุบายที่ท่านจะช่วยให้เราได้สร้างบารมีกับพระหลวงตาเพราะเราเป็นเพศเราฝ่ายผู้หญิงเราไม่มีโอกาสได้เป็นเพศของสงฆ์ที่อยู่ใกล้พระหลวงตาเพราะคุณแม่ท่านก็มีอุบายเหมือนท่านก็คง ขอพระหลวงตาภายในของท่านแหละพระหลวงตาก็เมตตารับจดหมายรับเทปไปฟังทุกวันแล้วท่านก็กลับมาบอกว่าท่านทำลายแล้วฟังเสร็จแล้วเราทำลายเรียบร้อยนะจดหมายเราก็เผา อ่านเสร็จเราก็เผาเรียบร้อยไม่มีพระองค์ไหนเห็นกับเราแหละท่านก็บอกเราก็ไม่เข้าใจโอ้ก็เรียนถามท่านอะไรพระหลวงตาก็คงรู้หมด ว่าทำไมคุณแม่ให้ข้าน้อยเขียนไป ทั้งให้ดูพระธาตุก็ทั้งวันอยู่แล้ว อัดเทปก็ยังอัดไว้พระหลวงตาฟังอะไรท่านก็คุณแม่รู้ยังไงท่านก็ต้องรู้อยู่แล้ว ท่านก็บอก พาทำก็ทำเถอะนะอย่าเมือดหลายอย่าหนาหลายท่านก็บอกนี่ ก็ ฝืนท่านไม่ได้ก็ทำ จน ส่งพระหลวงตาเนี่ยรู้สึกจะเกือบปีตั้งแต่ส่งที่ดูพระธาตุส่งเขียนทั้งดูทั้งเขียนทั้งส่งเทปที่อัดเสียงเสียงท่านก็ไม่ให้คนอื่นอ่านท่านก็ให้อ่านเองอัดอยู่ที่กุฏิท่าน อัดเทปนวดท่านเสร็จถวายนวดท่านเสร็จ ท่านก็ให้อัดจนถึงตีหนึ่งตีสองบางวันตีสาม บ่ายมาก็ส่งพระหลวงตาทุกวันพระหลวงตาก็เมตตาอ่านให้ ฟังให้ท่านก็จะมาบอกทุกวันจะมาบอกรับอันใหม่ไปท่านก็บอกอันเก่าท่านฟังแล้วท่านทำลายเรียบร้อยพระคุณแม่บอกนั่นเห็นไหมเจ้ามีแต่กลัวพระหลวงตาน่ะ เอาสิกนักปราชญ์น่ะ ท่านไม่ให้ถ้าท่านไม่อยากให้ใครได้ยินอะไรอย่าหวังว่าจะได้ยินได้ง่ายๆแม่เข้าใจว่าเวลา พระมาดูแลปฏิบัติท่านเสร็จกลับไปท่านอยู่องค์เดียวท่านถึงจะเปิดฟังเงียบๆของท่านต่อให้อยู่ใต้ถุนก็ไม่ได้ยินหรอกพระคุณแม่ก็บอกเจ้าไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องอายท่าน แม่พาทำอะไรมันก็มีในอยู่นั่นแหละท่านก็ว่าอย่างนี้ ก็จนทำมารู้สึกจะได้ประมาณปีหนึ่งพระหลวงตาก็เลยมาบอก เรื่องที่เขียนไปให้เราน่ะ เรื่องจดหมายเรื่อง อัดเทปน่ะหยุดซะนะทีนี้ไม่ต้องทำอีกแล้วนะท่านก็บอก ไปบอกจันดีนะพอแล้วนะท่านก็บอกงี้ ก็มาเล่าให้คุณแม่ท่านฟังวันนั้นที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าคุณแม่เพราะว่า ไม่เห็นพระหลวงตาเข้ามา เห็นท่านเดินกำลังจะออกจากกุฏิเรือนคู่พระคุณแม่เลยบอกอ้าว นางจุ๋มนั่นพระหลวงตาไปโน่นแล้วท่านจะกลับแล้ว ท่านไม่ได้เดินผ่านเจ้าไม่เห็นเหรอบอกให้ดูท่านไปไปไปวิ่งเอาช็อกโกแลตเอาม้วนเทปเอา จดหมายที่ท่านเจ้าเขียนไปให้ท่านก็วิ่งไปถึง ก็ไปถวายท่านท่านก็เลยบอก เราฝากไปบอกจันดีนะแต่นี้ต่อไปไม่ต้องเขียนไม่ต้องอัดแล้วนะพอแล้วนะท่านก็บอกนี้ ก็เลยกลับมาเล่าให้คุณแม่ท่านฟังท่านบอกถ้าพระหลวงตาบอกก็คือ เราก็ต้องทำตาม อะไรอะไรแม่ก็พาเจ้าสร้างบารมีก็ พระหลวงตาท่านคงพิจารณาแล้วล่ะทำตามท่านนะแต่นี้ต่อไปไม่ต้องเขียนไม่ต้องอัดแล้ว